เมื่อดารามาที่โรงเรียนจะเป็นยังไงกันเนี่ยสงสัยได้อะไรเนี่ยหัวแตกแล้วมั้งเนี่ย ไปดูกันเลยค่ะ อ๋ออีกอย่างหนึ่งนะคะ มันมีคำหยาบไปนิดนึงนะคะ ไปนะคะ
ไม่หันมาวะ นี่ไง ไม่หันมาวะ
สมัยเป็นพี่เป็นหนุ่มเลยอ่ะ
วันนี้ไม่ได้เรียนแล้วอ่ะ
ตอนที่อยู่วง EST พี่ก็สาวๆกรี๊ดมากเลย
แมวแมวแมว
แต่ผมว่าใครจะเรียนไม่เรียน
แต่สมัยนี้ตายเช้าเลยนะ
หล่อมากเลยอ่ะ
เหนื่อยแล้ว
ตายเลยเหรอ
อร่อยไหมพี่
วิโด
หัวที่ไม่
ดูด้วย
ตาย
สมัยที่กรี๊ดพี่
มีขาถึงจะได้
เอาสมัยจ๋า
ดาราเกาหลีเหรอ ตลก
สวัสดีค่ะ
ใครมาตะโกนข้าง
นี่
ใครตะโกนข้าง
เธอ
เอ๊ะ
แกถ่ายแล้วแกส่งไปให้เขาด้วยนะ
ปริมาณการกรี๊ดของเธอเธอไม่ได้กรี๊ดสองคน
เฮ้ยหลบก่อน
เป็นปรากฏการณ์เลยนะ
ปรากฏการณ์
เป็นดาราที่จัดมา
เฮียรอใครอ่ะ รอใครลูก
เฮ้ยไม่ได้เลยจะบอกเลยว่าทำไมอ่ะ
ถ่าย เหยียบเท้า
แล้วเพลงนี้กรี๊ดดังมากกรี๊ดอะไรกันนะฮะกรี๊ดอะไรกัน
นี่คือรายการ
โต้โต้กันโต้ดีมีแต่ให้
เย้
คุณแม่
เหมือนจะเริ่มเลย
แล้วถามใครไม่ถาม
จานบอกจานหงอยว่ะ
มาถามคุณเขาถามว่ากรี๊ดอะไรนางตอบว่าผู้ชายตัวนางเนี่ยตัวนางเองเนี่ยนางเนี่ย
เด็กน่ารักมาก
นี่นี่
รุนแรง
เฮ้ย
สิลูก
ไอยู
ไฟที่เขากำลัง
อุ้ยอุ้ยขนาดเลยเหรอ
โอ้ตายเราเห็นว่าเราก็กรี๊ด
กรี๊ดใคร
ไปโรงพยาบาลเลยเหรอ
กรี๊ดสาวๆกรี๊ด พี่ก้องโก
ทางที่เขากรี๊ดผู้ชายคนนี้โอ้ตายแล้วเรียกชื่อเล่นดีกว่าเนอะไปพบกับแขกรับเชิญของเราน้องยอ
ยอช เฮ้ยมันหลุดมาจากไหนวะ
กระดูกยังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอ่อนอยู่เลยอ่ะ
ยอช
น่ารักไหมพวกเรา เขินเขินเดี๋ยว ลูก อายุเท่าไหร่แล้ว
15 3 ปี
แล้วตอนหนูเป็นวันเฉลิมหนูอายุเท่าไหร่ลูก10
2 ปี
ขวบห่างมาแล้ว5 ปี
อ๋อเหรอ ใช่
เฮ้ยมันเร็วมากเลยเนาะยอนเนาะ
เออน่ารัก
ได้กอดได้กอดแล้วไม่รู้สึกอะไรเลยเด็ก
เฮ้ย เราถ่ายตูดพี่เขาเหรอวะ
เด็กๆตอนนี้เนี่ยเขาคงจะมีคำพูดอยากจะบอกพี่ยอส
เออ
เธอ
ความในใจ
เฮียมึงดูเหรอกูดิ
อุ้ยน่าจะพี่นะบางคนน่าจะพี่เป็นพี่ยอดด้วย
พี่ยอสอายุเท่าไหร่ลูก บอกไว้แก
วาย ไว้เป็นป้ายอด
เอาไม่ใช่ป้า อยากบอกอะไรน้องยอส
เออป้าพูดสิ ฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้างอ่ะหนูมีอะไรจะบอกยอดพูดแล้ว
อ่า
มีแฟนยังคะ ว้าว เดี๋ยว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 ถ้าเขาไม่มีก็ไม่ใช่เราเหมือนกัน
มีแฟนยังลูก
เราจะมีความหวัง
ยังไม่มี อ่า
นี่แฟนคลับแฟนคลับมีอะไรจะบอกเรา
ไอ้นิต้า
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้
เลยเออเดี๋ยวไป
มีอะไรมีความในใจ
ความในใจอะไร
เป็นแฟนคลับยอดถูกไหมเป็นแฟนคลับ เฮ้ยคุณแม่ด้วยไง
โอ้ยอยากเป็นนิต้า
มีอะไรจะบอกยอดพูดเลย
โอ้ยอยู่ใกล้ๆด้วย
อ่ะพี่ยอดมาพี่ยอด
อยากเป็นนิต้า
ไอ้ ไอ้ ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร ลิซ่า
ลิซ่าลิซ่าบอกเลยหนึ่งแต่วันนี้ได้เจอ
ริต้า
ได้อยู่ใกล้ละ บอกความในใจเลยลิซ่ารู้สึกยังไงติดตามมานานหรือยังบอกได้เลยจ้ะ ติดตามมานานแล้ว
ติดตามพี่ยอดจากละครเรื่องอะไรครับ
ยาวอะไรอยู่
เอาเนื้อก้าว
ตอนนั้นพี่ยอดในละครคุณแม่พี่ยอดเป็นหนองด้วย ตามตัว
เป็นลำยอง
เป็นลำยอง
เป็นไงบ้าง
มีอะไรจะบอก ชอบถ่ายรูปคู่ด้วยถ่ายรูปคู่
เลย เอาไป เอาไปให้น้องด้วยเอาไปให้
ไอ้นิซ่า เดี๋ยว โอ้ยอยากเป็นไอ้นิ
ย้อนเลยนะ
ลิซ่าสุดยอดเลยอ่ะ
ซ่า เรากลับบ้าน
ลิซ่าคือดาวในวันนี้อ่ะ
เรากลับบ้านรีบมา
ตั้งแต่ที่ทำรายการกู้กู้กลางวันนะยอดวันนี้เป็นวันแรกที่มาเต็มถล่มทลายมาก
กูเล่นบาสอยู่
ย้อนรู้สึกไงบ้างที่แบบโอ้ยมีแฟนๆแบบว่า
กรี๊ดขนาดนี้เนาะ
กรี๊ดขนาดนี้ลูก
ดีใจไหม
น่ารักอ่ะ
เคยไหมเคยไหมไปเจอเพื่อนๆเยอะขนาดนี้แล้วแบบเข้ามาเยอะขนาดนี้
โอ้
มีถ่ายละครแล้วเวลาเราไปเดินตามห้างไปทานข้าวกับคุณแม่อย่างเงี้ยมีกรี๊ดเราไหมคือเดี๋ยวนี้เขาทักทายกันเขาไม่ได้สวัสดีค่ะนะเขากรี๊ดใส่
ใช่
อย่างเงี้ยมีไหมมีไหม
ก็มีบ้างครับ
แล้วเรากรี๊ดคืนไหมเรากรี๊ดคืน อ๋อไม่
อ่ะเรามาคุยกับยอดนิดนึงยอดนี่เข้าวงการตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ เข้าตั้งแต่8 ขวบ 8 ขวบตอนนั้น
8 ขวบ
เหี้ย
เล่นอะไรลูก
หยอก
ตอนแรกเป็นซีรีส์
กูลง YouTube นะเว้ย
ของ
กูลง
เป็นซิทคอม
สัมผัสพิศวงสัมผัสพิศวงแล้วหลังจากนั้นมี
เออ
ไปตัดเสียง
อะไรอีก เรื่อยๆเลย
สัมผัสที่
น่ารักกูอยากเป็นลิซ่ามึงบอยเขาเลย
ส่วนมากเป็นรับเชิญ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสัมผัสพิศวงที่ยังไงชุดไทยป่ะ
จะกระโดดถีบเปล่าไม่ใช่ กระโดดทุบเลย
แต่งโจไม่ใช่
ไม่ใช่
เอาคนละคนแล้ว
กูจะโดดหอมแก้มเลย
สีจูนสติหน่อยค่ะจูนนิดนึง
คือ ตอนที่เล่นทองเนื้อเก้าเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเราเคยดูมาเวอร์ชันก่อนทันมา เคยครับ แล้วเราได้เล่นเป็นวันเฉลิมใช่ป่ะโอ้ยบทเด่นมากเลยตอนนั้น
เออ จริง
คุณแม่เล่าคุยอะไรถึงคุณแม่ตอนรับงานทองเนื้อเก้า
เรารู้ว่าบทมันหนักมาก
เออบทหนักนะลูก ตอนแรกไม่รู้อ่ะเขาบอกว่าเรื่องนี้มันดี
กูพิงรถเขาแล้วน่ะ
ตอนแรกผมก็ไม่ได้รับไงเพราะว่าแบบ ยังไม่อยากรับอยากเรียนอะไร
อยากเรียนก่อน
ครับ
ได้ยังไง
ก็เลย ช่วงนั้นก็เลยบอกว่าไม่รับเสร็จแล้วเขาก็ติดต่อมารอบสองครับ ผมก็เลยแบบโอเคลองเล่นดูอะไรอย่างเงี้ยเออ
ลอง มันเหนื่อยหนักเลยมั้ย
ฝั่งนี้อยู่ใกล้กับฝั่งนู้นมึงกล้องจับที่เราอย่าง
ทำไมเราเล่นละครเป็นเรารู้ตัวได้ไงว่าเราเล่นเป็น
ที่เขายังไม่มีแฟนหรอก
เดียวนะเว้ย
ตอนแรกก็แบบว่าไม่ได้
เห็นกล้องจับที่เราอะ
เออ แบบพอไปเรียนเริ่มแคสเริ่มแบบว่าได้บ้างอะไรเงี้ย เดี๋ยวก่อนเฮ้ย
คุณแม่
ไอพวกผู้ชายเป็นไรหลับเหรอ ผู้ชายเป็นไรหลับเหรอ
พวกผู้ชายแท้ๆ
นี่เธอรวมกัน45คนน่ะหล่อเท่าน้องยอดไหมพูดสิ
เออ ไม่ได้
ไม่เท่าไม่เท่า
ตรงนี้นะเป็นการจำลองสถานการณ์อ้นศรีพันธ์ตอนเด็กๆมากเลยใช่ไหมตรงนี้
คนไหน อ้าวเหมือนมาก ทำไม
หล่อไหมยักษ์หล่อไหมหล่อไหมเร็วๆทำแบบที่เธอตอบเมื่อกี้สิ ไม่ใช่เมื่อกี้ไม่ใช่นี่แอคแล้ว
เมื่อกี้ทำงานเมื่อกี้ทำงาน
หล่อมากหล่อมาก หล่อน่ะ
เออ
เขินเนาะเขิน เขินเนาะ
เราตอนนี้พอเจออย่างเงี้ยเราเขินเลยใช่ไหมใช่
แล้วเวลาเราไปโรงเรียนอย่างเงี้ยมีเพื่อนๆมากรี๊ดลูกน้องมากรี๊ดเราไหม
เออ ก็มีบ้างมีรุ่นน้อง
ไอ้นิซ่ามันอยู่ไหนแล้วอะ
แล้วมีเข้าห้องน้ำแล้วก็ตามมีไหม
โอ้
ไม่มีนะ
ย้อนเรียนที่ไหนลูก
ถ้าจะเป็นอย่างนี้นะ
ไม่เคย
เดี๋ยวกูจะไปหา
อ๋อชั้นอะไรนะครับ อยู่ม.3 เอง
โอ้ย
ค่ะ
นะ
อยู่ม.3ก็กรี๊ดม.4ก็กรี๊ดไม่ว่าอยู่มอะไรก็กรี๊ดหมดไงเพราะว่ารักเขาไง
อ่ะพี่ฟ้าพี่ฟ้า
พี่บ้า พี่บ้าคือเกงในขาดแล้ว พี่บ้าอยู่ไม่ได้แล้วตอนนี้
ถามดีกว่า ในละครเรื่องทองเนื้อเก้าน้องยอสรับบทเป็นใคร
ข้อหนึ่ง
มี choice ค่ะ
มีช้อยอย่าเพิ่งยกมือค่ะ ข้อหนึ่งวันแม่
ข้อสองวันฉิมพลี
ข้อสามวันฉลู
วันเฉลิม
ยัง
ข้อสี่
วันเฉลิม
ยัง
ยังไม่จบ choice นะ
วันเฉลิม
ข้อสี่วันฉลอง
ข้อห้าวันสัญฉา
วันเฉลิม วันเฉลิม
ข้อหกวันชูชี
ข้อเจ็ด วันฉู่ฉี่
ข้อแปดวันเฉลิม
เย้ คุณแม่ก็เห็นคนหนึ่งที่ยกมือก่อนใคร
คนไหนคะ
ข้างหลังตรงนั้นน้องคนนั้นน่ะใกล้ใกล้สีเขียวอ่ะน้องที่ถือผ้าเช็ดหน้าสีชมพูอ่ะ
คนไหนคะ น้องถือผ้าเช็ดหน้าสีชมพูเชิญ
ไปไหน
ไปไหนอยู่ในห้องอยู่ในห้อง
วันเช้า อยู่ในห้องเหรอไปไหน
อ่ะ ไปนั่งใกล้ๆพี่ พี่พี่เลย
เอ้ยกูเกามือ
ขอบคุณพี่สักคำไหม
เปลี่ยนจากขอบคุณเป็นโอนเงินให้พี่เอกให้เขา ไม่งั้นไม่ใช่เรานะถ้าพี่ไม่เห็นอ่ะขอบคุณพี่ด้วย
เออ อ่ะ
เฮ้ยอยากเข้าไป
หนึ่งคำถามถามอะไรพี่ยอดถามพื้นที่อยากจะถามอะไรพี่ยอด
เออ โอ้ยแต่แล้วเป็นตัวแทน
มองตามองตาพี่ยอด
เขาถีบออก
มองตา แล้วเถิดไปด้วยเถิดไปเพราะว่าพี่ไม่ให้
คุณแม่ สาวไปสาวมาน้องน่าจะเป็นพี่
เธอ ถามน้องยอดอยากถามอะไรน้องยอด
ทำไมน่ารักจังคะ
นี่คือคำถามเหรอ
เขาจะตอบว่าอะไร
นี่มันเป็นคำชม คำถามที่เขาตอบได้ลูก
เออ
มีผลงานอีกไหมมี
ตอบเองหน่อยสิว่ามีอะไรบ้าง
ก็ภายในนี้มี teaser ของภาพยนตร์ครับ
อ๋อเดี๋ยวจะมีภาพยนตร์เรื่องอะไรบอกได้ป่ะคะ
เรื่องห้าบวกก็คือ
เออขาวเลยเนาะ
เรื่องนี้มีเรื่องภาพยนตร์ด้วยนี่ใช่ป่ะเรื่องอะไรนะตอนนั้นน่ะ มีอะไรอีกมีอะไรอีก แล้วก็
ดูดิยีกันแล้ว
บวก อ๋อ
เฮ้ยเขาเป็นรุ่นพี่ไม่ใช่เหรอ
เราจะปิดไฟทำไมคะลูก
ตื่นเต้นนะ
เพราะฉะนั้นเซลฟี่ไหม
ตอบก่อนสิ
เซลฟี่ไหมตอบยังตอบยัง
เดี๋ยวสิ ยัง
ตอบยังตอบว่า
ว่าแสดงเป็นบทอะไร
วันเฉลิมถูกต้องมาเอามือถือมาให้เอาพี่เข้ามา
แย่
เฮ้ยพี่
เซลฟี่เซลฟี่
พี่
เราเป็นคนถ่ายให้เขาเลย
เออพี่จ๋า
เซลฟี่ด้วย เราเดี๋ยวเราเซลฟี่ด้วยคนเข้ามาเดี๋ยวรอแป๊บนึงเซลฟี่
พี่จ๋า
พี่ได้ทำไม
พี่จ๋า
บ้าเหรอ แล้วไปอยู่ในกล้องแล้วก็ปิดปาก
พี่จ๋า
ปิดปากก็ไม่รู้ว่าถ่ายกับใครงงไปหมด
โอเค มาเรามาเซลฟี่บ้างมา
เซลฟี่เซลฟี่อ่ะ
พี่จ๋า พี่จ๋า
แต่แล้วหน้าจอเป็นพี่เยี่ยมพวกเขาไปอวดเขาอีก
พี่จ๋า
เฮ้ยอะไรนะจอเป็นภาพตาว่า
เป็นภาพย้อน
เธอรู้ว่าย้อนมาป่ะ
แต่แล้วโอ้ยย้อนอยู่ตอนโอ้
หนึ่งสองสาม โอ้ยโอเค
พี่จ๋า
เข้าใจความรู้สึกเขาเลยอ่ะ
อะไร
อะไรคุณแม่ตอนนี้เกิดอะไรอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้า
ของรางวัลอะไรลูก เอานี้เหรอ เอามา
มาอีกรอบหนึ่งมาอีกรอบหนึ่ง
มาอีกรอบเลยเธอ
โอ้ยคุ้มว่ะคุ้มว่ะ
เออดีใจด้วยนะ
ไม่ปิดปากแล้วนะเออ
อ่ะพักก่อนพักก่อนให้พี่ยอร์ได้ดื่มน้ำคลายความเขินหน่อยเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อฮะ
อีเด้อ
ใครตามไอจีน้องยอนหรือยัง
ตามแล้วค่ะ
ชื่ออะไรไอจีชื่ออะไร
จำกูอ่าน
ยอด underscore คนจริงอะไรนะชื่อจริงยอด underscore ยองศิลป์ โอเค
น่ารัก น่ารัก ทำไมคนเล่นหนังเขาน่ารักกันเยอะจังเลยวะ น่ารักหีหีเอ๊ะน่ารักไม่ใช่ไม่ใช่ น่ารักมากอ่ะหน้าขาวเหมือน
ต่อไปต่อไป
พี่ยอนจุกว่ะ
เขายังไม่ได้ทัก
เพราะ ที่จริงหมดนะคะพลอยไม่ได้ถ่ายแล้วเพราะ แบตจะหมดนะคะ แบตมาเหลือประมาณ8 หรือ 7%เนี่ยแหละค่ะ part นี้แล้วค่ะอย่าลืมกด subscribe พลอยด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยนะคะ part นี้นะคะลาไปแล้วนะคะ โอ้ปลึกกึย